ต่อไปหน้าที่ 41 นะคะ ข้อที่ 7 เด็กๆอ่านโจทย์ตามครูนะคะ เติมตัวสะกด แม่กง แม่กล แม่กง แม่กลก็คือมาตากง มาตากลนั่นเองนะคะ แล้วฝึกอ่านนะ แล้วฝึกอ่าน แม่กงนะคะ ก็คือคำที่มีงองูเป็นตัวสะกดนะคะ แม่กงตัวนี้งองู ถ้าแม่กล แม่กลตัวนี้ก็คือที่มีนอหนูเป็นตัวสะกดนะ แม่กงอย่างเช่น เขากำหนดมาให้แล้วก็เติมมาให้ดู เช่นคำว่าช้างนะคะ อันนี้แม่กงนะ ตรงนี้เขาให้เติมแม่กงนะคะ ก็คือมาตากงก็คืององูนั่นเองนะคะ เติมลงไปเลยค่ะ ง่ายมาก เด็กๆเติมงองูลงไปทุกคำเลย เดี๋ยวเราเติมเสร็จแล้วค่อยมาฝึกอ่านกันนะ ของคุณครูเติมเสร็จแล้วนะ เด็กๆเติมเสร็จหรือยัง ต่อไปเรามาฝึกอ่านกันนะคะ ชออางอชางไม้โทช้าง เด็กๆอ่านตามคุณครูเลยค่ะ ต่อไปค่ะ จออูงอจูง สอองอสอง กวแองอแกว่งไม้เอกแกว่ง วออีงอวิงไม้เอกวิ่ง ปอโองอโปงไม้เอกโป่ง เอาละค่ะ เติมแม่กงหรือมาตากงเสร็จแล้วต่อไปเลื่อนลงไปข้างล่างค่ะ ตรงนี้ให้เติมแม่กนหรือมาตากนก็คือคำทุกคำที่มีนอหนูนะคะ เป็นตัวสะกดเดี๋ยวให้เด็กๆเติมนอหนูก่อนนะ เติมนอหนูลงไปทุกคำเลยนะคะ ตัวอย่างเขาให้มาดออีนอดิน เขาก็เติมนอหนู ต่อไปเราเติมนอหนูลงไปเด็กๆเขียนสวยๆนะลูก หัวกลมตัวตรงเขียนเต็มบรรทัดที่เขากำหนดมาให้นะคะ เมื่อเด็กๆเขียนเสร็จแล้ว เดี๋ยวเรามาฝึกอ่านกัน คุณครูเสร็จแล้วนะ เด็กๆเสร็จหรือยัง ฝึกอ่านกันนะคะ เด็กๆอ่านตามคุณครูนะ ดออีนอดิน ตออือนอตื่นไม้เอกตื่น ขอแอนอแขน นออนอนอน ขออึนอขืนไม้โทขึ้น หออะนอหันไม้เอกหัน เอาละค่ะ หน้าที่ 41 ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว